นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ขับรถช่วงกลางคืนให้ปลอดภัยในช่วงปีใหม่ รถเยอะหรือถนนโล่งก็อย่าประมาท ในช่วงเวลาของการขับขี่รถในช่วงปีใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน อันแสนยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับสภาพจราจรที่คับคั่งในระหว่างกลับภูมิลำเนา หรือแม้แต่ถนนในเมืองที่โล่งสนิท จนแทบอยากจะเหยียบให้มิดสมการรอคอย แต่ขึ้นชื่อการขับรถในเวลากลางคืนนั้น ย่อมต้องใช้สติและทักษะในการขี่ที่มากกว่าเวลากลางวัน ซึ่งความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมีสูงกว่า และการช่วยเหลือค่อนข้างช้า โดยเฉพาะกรณีผู้ขับขี่ไม่ทราบเส้นทาง หรือเส้นทางที่มีแสงไฟน้อย ไปจนถึงเส้นทางที่อับสัญญาณ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอน แต่ถ้าในกรณีที่มีความจำเป็นในการขับขี่ในช่วงเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยตัวเอง ผู้ขับขี่ต้องวางแผนและต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งในทุกเมตร ทุกกิโลเมตร ซึ่งเทคนิคการขับขี่ในเวลากลางคืนอย่างปลอดภัยมีดังนี้ หนึ่ง เช็คสภาพรถ โดยเฉพาะระบบไฟ โดยอุปกรณ์ไฟส่องสว่าง ภายนอกหรือภายในรถ ถือได้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟตัดหมอก ที่นอกจากจะตรวจสอบว่าระบบไฟให้แสงสว่างดีพอหรือไม่ หากรถของคุณมีฟังก์ชันระบบปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติ ก็ควรจะตรวจสอบว่าทำงานได้สมบูรณ์แบบหรือไม่ หากไม่สมบูรณ์แบบควรปรึกษาช่างทันที สอง เซตระบบ จี พี เอส โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟน ควรตั้งค่าระบุตำแหน่งของตัวเองไว้ หากเกิดเหตุสุดวิสัย ก็จะสามารถติดต่อความช่วยเหลือได้อีกทาง สาม เตรียมอุปกรณ์แจ้งเตือน เช่น ป้ายสะท้อนแสง ไฟฉาย สำหรับการส่องสัญญาณ หรือการทำเครื่องหมายเพื่อแจ้งเตือนรถที่มาข้างหลัง สี่ ขับรถให้ช้ากว่าปกติ ไม่ว่าถนนจะมีลักษณะใด หากต้องขับในแนวเวลากลางคืน ควรจะทำความเร็วให้ช้ากว่าปกติ ซึ่งจะช่วยในการสังเกตพื้นที่โดยรอบได้ดีขึ้น เช่น ทางแยก หรือมีอะไรวิ่งตัดหน้า หรือข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา นอกจากนี้ การขับขี่ที่ช้าลงจะช่วยตอบสนองการเลี้ยวและเบรกได้แม่นยำกว่าเดิม ห้า สังเกตไหล่ทางเสมอ บริเวณไหล่ทางอาจจะไม่ได้มีแค่รถที่จอดเอาไว้อย่างเดียว แต่อาจจะมีทั้งลาดชัน หนองน้ำ ขอบกั้น เสาไฟฟ้า ที่จะเพิ่มความเสี่ยงให้แก่ผู้ขับขี่ในเวลากลางคืนมากยิ่งขึ้น หก ไม่ไหวจริงๆ ควรหาที่พัก หากการขับขี่รู้สึกเหนื่อยล้าเกินไป หากพบปั๊มน้ำมัน ร้านอาหาร ที่พัก หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อ จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการเข้ามาพักผ่อน แต่ผู้ขับขี่ควรพิจารณาหากสถานที่เหล่านี้อยู่ในชุมชนหรือจุดที่มีความปลอดภัยสูง ไม่ได้อยู่ที่เปลี่ยว แสงสว่างเพียงพอ มีการบริการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ได้ เจ็ด มีเพื่อน คนใกล้ชิดช่วยผลัดกันขับ ในกรณีที่ต้องขับรถไกลกว่า หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรขึ้นไป หากมีเพื่อนหรือครอบครัวที่สามารถขับรถได้อย่างถูกกฎหมาย ควรจะทำการวางแผนในการสับเปลี่ยนผู้ขับขี่ เพื่อป้องกันการหลับในของผู้ขับขี่ และสามารถสลับกันพักผ่อนได้อย่างสบายใจ